ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะ
เรามาดูเรือลำนี้กันบ้างนะครับผมก็เรา ได้มอบหมายมาทำลำนี้ แล้วนะครับเรืออวนดำลำไม่ใหญ่นะครับ ก็ลำนี้นะครับสีเขียวสีขาวนะครับเราเคยทำนะครับ เรือปั่นเรืออวนดำนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผม นี่นะครับรองพื้นเสร็จไปแล้วนะครับผม คอกับอ่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวรอ ติดตามเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมีให้ดูแน่นอนนะครับตอนเสร็จ เราเป็นยังไงนะครับเรามาดูกันนะครับผม ตอนนี้เรามาทำดาดฟ้ากันนะครับดาดฟ้านี่ ปิดใยสารหมดเลยนะครับผม นี่ปิดเสร็จแล้วนะครับผม ทุกแนวนะต้องใส่ ผ้าหมดเลยนะครับเขาเรียกว่าใยสารนะครับผมก็แล้วก็ปะ กาวใสนะครับผมเขาเรียกว่าใยสารนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝั่งนี้ยังไม่ได้ปิดใยสารนะครับผมก็ ขัดสีเลี่ยมไว้นะครับ นี่มีเหล็กขาวนะครับฝั่งนี้ ก็ฝาห้องนี้ก็ปิด จะเสร็จแล้วนะครับปิดใยสารหมดนะครับผม ฝั่งโน้นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ช่วงล่างเสร็จหมดแล้วนะครับกับอ่อนตัวเรือเสร็จหมดแล้วนะครับตอนนี้ช่างเขียนชื่อมาเขียนแล้วนะครับผมเขียนด้วยช่างเหน่งระนองนะครับผม สีมือสวยงามนะครับ ก็ตอนนี้เสร็จหมดแล้วนะครับก็รื้อล้างลาแล้วนะครับ นี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ฝนก็ ตกเลยนะครับ เก็บงานเสร็จฝนก็ตกเลยนะครับต่อพรุ่งนี้ก็เก็บหน่อยๆนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดาดฟ้าก็ทาเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับผม นี่บรรยากาศฝนตกหนักนะครับผม ก็ เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับช่าง นี่ช่างเชษเสร็จแล้วนะ
ครับผมเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
ผมทำเสร็จแล้วนะครับ
นี่เสร็จแล้วแอคเลยช่างแม่กอง
อาจจะสวยน้อยไปหน่อยนะครับว่าฝนมันตกนะครับ
เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับผม
ไปเดินก็เปิดร้านใช่ไหม
ครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ สวยนะครับ ก็ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ นี่งานข้างบนก็เสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือนิดเดียว ก็ฝนตกไปก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เรือจะลงแล้วนะครับ นี่นะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ